สวัสดีค่ะพี่น้องมาบัดที่นี่หลังจากตำบักฮุงแล้วมื้อนี้สิพามากินตำบักฮุงใส่ตีนไก่ตำมั่วซั่วนั่นล่ะ แล้วก็ สิมาแนะนำตัวเป็นทางการว่า อันยายนี่ช่องนี่แหมมื้อใดก็มีตั้งแต่อันเอาแนวอยู่แนวกินลงให้เบิ่ง คือบ่เห็นเว้าอีหยังจักเที่ยนั่นนะ ก็สิมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะว่าเป็นหยังคือมาเฮ็ด YouTube ก็ย้อนโควิดนี่ล่ะจ้ะโอ้ยโควิดเนาะร้ายแรงคัก ติดโควิดเป็นปีพี่น้องงานเคยได้เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดแล้วนำซ้ำบัดที่นี่ อันสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยอันสามีข่อยก็มาตายช่วงโควิดระบาดหนักๆเลย ก็เลยมาอยู่บ้านเนาะมาอยู่บ้านนำลูกนำเต้าแต่กี้ก็ทำงาน ทุกอย่างหยุดชะงักหมดเลยต้องมาอยู่บ้านมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวมาเป็นอีแจ๋ว แล้วที่นี่มานั่งอยู่บ้านเขาหม้ออยู่เนาะมื้อใดก็โอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องหันหม่องนี่อยู่เฮียนอยู่ซ่าน มันก็ภาพติดหูติดตาเฮ็ดให้เฮาซึมเศร้าเฮ็ดให้เฮาคิดนั่นคิดนี่เนาะพี่น้องคิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อฮอดแม่ ก็โอ้ต้องหาแนวเฮ็ดซั่นตัวบาดนี้เฮ็ดหยังล่ะโควิดล็อกดาวน์เฮ็ดหยังก็บ่ได้อยู่แต่เฮียน ก็เลยอยากเฮ็ด YouTube ถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ ก็บ่เป็นดอกจ้างูๆปลาๆใจสู้ซะอย่างเนาะพี่น้อง แล้วก็หวังว่าพี่น้องสิให้กำลังใจในการเฮ็ด YouTube ต่อๆไป เพื่อว่า สิได้ มาเว้าให้ฟังว่า ยายนี่เรามาแต่ไส เราเป็นหยังติดโควิดคือสิมาเฮ็ด YouTube บ้านเมียงมันก็ติดทั่วทีปทั่วแดน ติดอยู่เบิดโลกคือบ่เฮ็ดคือเจ้าบัดสิว่าแหมพี่น้อง แต่ว่าก็อยากมาเว้าถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดน จากบ้านเฮามา21 ปีเนาะพี่น้องเนาะ กะ เว้าแล้วกะสิให้เนาะ ความรู้สึกจริงๆเห็นไหมพี่น้อง อัน บ่เคยคิดว่า สิมาประสบจั่งซี้ แต่กี้นะ อยากกลับบ้าน มีเงินก็ซื้อตั๋วก็กลับ แม่นบ่พี่น้อง ทุกมื้อนี้ โอ๊ย คันเจ้าบ่มีอีหลี เจ้าก็เมียบ่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เว้านี่สำหรับเกิดขึ้นกับเจ้าของเองเนาะค่ะ เคยได้กลับบ้านหาแม่หาพี่น้องก็บ่ได้กลับ ลูกอยู่ห่างกันไปแค่ 10 นาทีขับรถก็บ่ได้มาหากัน จักแม่นโลกผีบ้าอีหยังเนาะพี่น้อง โลกตัดพี่ตัดน้อง โลกตัดขาดจากกันนั่นแหม ก็เลยอยากมาเว้าถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ แต่กี้ข้อยเฮ็ดอีหยังมาอยู่ตั้ง 21 ปีนี่เฮ็ดหยังมาแหน่ หลังจากสามีตายแล้วเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็สิอยากเว้าเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้อง อันสิเว้าเป็นคลิปเป็นคลิปต่อๆไปเนาะ แต่ว่าตอนนี้นั่น ข้อยซึ้งแล้ว ข้อยอยากกินพร้อมน้ำลาย เทิงเว้าเทิงกลืนน้ำลายแหม อันข้อยสิกินไปนำเว้าไปนำเด้อบาดทีนี้ แต่ว่าคันพี่น้องบ่อยากพลาดนั่นนะ ก็เข้าไปกดกิ่ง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 ให้แหน่เด้อ กับกดจั่งซี้จั่งซี้ สิได้มาอยู่มากินมาเห็นนำกัน ข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งชิงช้าใหญ่ เมืองเขาเจ้าก็มีเด้ อันเขาว่าลอนดอนอายแหม ข้อยอยู่บ่ไกลเด้ แล้วก็อันก้อนหินก้อนใหญ่ๆแหม ที่เขาเรียกสโตนเฮนจ์แหมพี่น้อง ข้อยก็อยู่บ่ไกลเด้ อันวังวินเซอร์ บอกเขาเจ้าว่าวินเซอร์คาสเซิลนั่นก็บ่ไกลจ้ะ เขามากดติดตาม เขามากดไลค์กดแชร์ สิพาไปเที่ยว สิพาไปเบิ่ง อันขอโมมกันเด้อ แซ่บพี่น้อง ตีนไก่นี่ เล็บมือนาง ก็ทำเองนะคะ บ่มีตลาดให้ไปซื้อดอกพี่น้อง เพราะว่าหาลางเทื่อก็เห็นอยู่ร้านจีน โลหนึ่งผัดต้องบักแพง ซื้อมาเฮ็ดเอาเองเนาะ มาเด้อพี่น้อง มา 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 แซ่บ มื้อเจ้ากินข้าวแลง ข้าวงาย กินข้าวเที่ยงกันแล้วไป กินหลายๆคนก็สิแซ่บเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ กับนั่นแหละจ้ะพี่น้อง พอแฟนเพิ่นมาตายแล้วเนาะ อันก็บ่ทันโดน เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเว้าให้ฟังว่าเฮาต้องดำเนินงานจั่งใดในการเดินเรื่องทำศพแหมจ้ะ อันบ่คือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ผัวตายแล้วก็ตายก็บ่ได้เห็นหน้ากัน ย้อนว่าโควิดจ้ะ เพิ่นก็อยู่โรงบาล ข้อยก็อยู่บ้าน เที่ยงคืนพยาบาลโทรมาบอกว่าเพิ่นเสียแล้ว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อพี่น้อง ข่อยน่ะ นอนอยู่ ข่อยได้ยินเสียงผัวข่อยมาบอก ว่า ข่อยเมื่อยแล้วข่อยไปกันเด้อว่าซั่นคือจั่งไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนนำกันนี่ล่ะ หูเมียขึ้น โทรศัพท์ดัง นั่นล่ะเขาโทรมาบอก ว่าลาวไปแล้วว่าซั่น พี่น้องเอ้ยคันแม่นบ้านเฮาเนาะพอฮู้ข่าวจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย คุ้มควง มาเต็มเฮียนเต็มซาน อันนี้ฮู้แล้วก็ฮู้ไปจั่งซั้นล่ะจ้ะมิดซิลี ข้างบ้านก็ยังบ่รู้จักเลย บัดนี้ เฮาก็ต้องรอเนาะว่าเฮาต้องติดต่ออิหยังแหน่ อยู่แต่กับลูก นั่นล่ะพี่น้อง สิเอาไว้ส่ำนี้เป็นน้ำย่อย แล้วต่อไป สิเว้าให้ฟังจนจบ จากเริ่ม เพิ่นเสียแล้วเฮาเฮ็ดจั่งใด ติดต่อหม้องใด ประเพณีเพิ่น บ้านเมืองเพิ่นคือประเพณีบ้านเฮาบ่ ก็สิได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะเพราะว่า นี่คือประสบการณ์แรกใน 21 ปี ที่ได้ ทำงานศพเนาะจ้ะ ปู่ย่าตายายมีบ่ว่าติมี เพิ่นก็เสียแล้วแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เป็นคนจัดการอิหยังโดยตรงจั่งซี้แหมจ้ะก็เลยบ่รู้จักเนาะ ทีนี้ เฮารู้จักแล้วว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดอิหยัง โอ้ยหลายอย่างจ้ะพี่น้อง ก็ ฝาก กดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะสิได้ฟังคลิปต่อๆไป ว่าการเป็นเมียฝรั่งสุขสบายอีหลีบ่อยู่จั่งใดกินจั่งใด <laughs> เสียงวังหันน่ะเสียงลูกสาวข่อยเด้อลูกเต้าก็มีอยู่แต่ว่าก็สิค่อยๆเป็นค่อยๆไปพี่น้อง อันเพิ่นว่าโอ้ยอีแม่ข่อยเฮ็ดข่อยลืมข้าวว่าซั่นแต่ว่าข่อยก็ว่าเว้าได้อยู่ดอกหั้นนะ ก็ชีวิตบ้านๆอยู่บ้านๆล่ะจ้ะกับลูกกับเต้า <coughs> จั่งใดก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็สิพยายามพาพี่น้องเว้านัวหัวม่วนให้ข่อยลึงกล้องจักหน่อยกันเด้อพี่น้องปกติข่อยเว้าเก่งแท้เด้ข่อยว่าข่อยเป็นคนบ่อายเด้แต่ว่าไปมาเฮ็ดจั่งซี้ หางเที่ยคิดคือจั่งคิดได้หมดยามสิบ่เว้าแหมแต่ว่ายามมาเว้านี่ คำเว้าจักไปไสหมดพี่น้อง นั่นล่ะก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะคันสิกินตำบักหุ่งให้มันหมดถาดคันสิกินออกจนหมดถาดก็ย้านพี่น้องนายนะเอ้ยแม่นกินคือแม่นสวบว่าสิว่าแหม <laughs> ขอบคุณค่ะ